โดยการดูลมหายใจเข้าออก หรือสวดภาวนานะโมพุทธายะ สวดจนให้ เราเกิดมาทำไม คำนี้มันน่าคิดนะ เราเกิดมาทำไม ตอนเป็นเด็กอะผมมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ทำไมผมเกิดมาเป็นผู้ชายคนนี้ ตัวผมทำไมมาอยู่ในร่างกายของคนคนนี้อยู่ตลอดเวลาเลยตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งความรู้สึกผมนะ ที่ผมรู้สึกว่าผมได้เกิดเป็นคนแล้วคือความรู้สึกครั้งแรกที่เรารู้ตัวว่าเรามีตัวตนในชีวิตนี้อยู่อะ มันเหมือนกับผม มันเหมือนตกจากที่สูงวิววิว มาวิววิวมาแล้วผมก็ อยู่ในที่นอนบ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่าเนี่ยมันจะมีเหมือนจะมีสองหลังกั้นจำได้นะ สองหลังกั้น ฝั่งหนึ่งมันเป็นของน้าสาว อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของพ่อกับแม่ผม อยู่คนละฝั่งกัน แล้วมันก็เป็นมุ้งขาวๆว่ามุ้งเขาเรียกมุ้งผ้าฝ้ายก็นอนอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก หมดทุกคนเลยพี่ชายสองน้องสาวหนึ่งแล้วก็ตัวผมเอ๊ะรู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่มีน้องสาวยังมีความทรงจำว่ายังไม่มีน้องสาว ก็อยู่ด้วยกัน นั่นแหละครอบครัวผมรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเลยว่ามาเกิดณจุดนั้นรู้สึกครั้งแรกคือตรงนั้นเป็นความทรงจำของบ้านผม แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในร่างกายของผู้ชายคนนี้ ตัวคนเนี้ยตัวผมเนี่ยไม่ได้ว่าผู้ชายคนนี้คือตัวผมเนี่ยทำไมดวงจิตของผมถึงมาอยู่ในร่างกายนี้อยู่ตลอดเวลา อันนี้ผมก็มีการชอบศึกษาเกี่ยวกับธรรมะตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ไม่รู้ภาษีภาษาหรอกโรงเรียนประถมเขาให้นั่งสมาธิผมก็จะ นั่งสมาธิเขานั่งแบบปุบปุบปาปาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกแต่ก็ชอบนั่งสมาธิตามแบบที่คุณครูสอนในโรงเรียนนั้นเนาะที่เวลาไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิกันนะ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเกิดมาทำไม <laughs> คือมันไม่ใช่ว่าผมเพิ่งมาคิดคือมันคิดมาตั้งแต่ผมเกิดแล้ว คิดมาตั้งแต่ผมเกิดแล้วก็มาตกผลึกว่าจากการศึกษาเกี่ยวกับธรรมะพุทธศาสนาสั่งสอนเนาะ เราเกิดมาก็เพราะเวรกรรมเราทำกรรมสิ่งใดไว้เราก็ได้สิ่งนั้น ก็เราทำกรรมที่มาให้เกิดเป็นมนุษย์ไม่รู้ว่ากรรมอะไรแหละมาเกิดเป็นมนุษย์ ใครทำกรรมดีมีโชควาสนาก็จะได้เกิดเป็นลูกคนพอมีตังค์ ลูกเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือลูกครูลูกแพทย์ลูกพยาบาลที่ว่าเขามีเงินเดือนถ้าเป็นลูกชาวนาก็เป็นลูกชาวนาที่มีนาเป็น ร้อยๆไร่อะไรทำนองนี้เขาเรียกว่าลูกคนพอมีตังค์ถ้าใครทำกรรมมาไม่ค่อยดีลำบากมาหน่อยก็จะอยู่ในร่างกายที่เกิดมาใน ครอบครัวที่ขัดสนเงินทอง พ่อแม่ติดการพนันติดสุราติดทุกอย่างถึงขัดสนเงินทอง เรื่องธรรมะนี่สำคัญนะทำให้เรารู้เขาเรียกว่าความสงสัยมาตั้งแต่เด็กอะว่าเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยธรรมะนี่สำคัญ ก็ ส่วนตัวผมเกิดมาก็ มีชีวิตที่ลุ่มๆดอนๆมาตลอดก็ดีอย่างหนึ่งคือผมขวนขวายเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ผมก็ไม่ค่อยมีเรื่องทุกข์ใจในเรื่องในตัวผมเท่าไหร่หรอกก็จนก็ให้จนไปก็ตามสภาพรวยก็รวยไปมีโชควาสนาเข้า รวยก็รวยไปมีกินมีใช้ก็ดีไป ก็ทำงานอย่างโลกเขาทำ เหล้าก็กิน อะไรก็ทำเหมือนโลกเขาทั่วไปแหละมีเมียมีลูกมีกาม มีเกียรติมีโกรธมีโลภมีหลงเหมือนปกติเราแก้ไขไม่ได้หรอกเพราะเราเกิดมาในร่างกายนี้แล้ว ร่างกายนี้มีอะไรขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีการกระทบ ตกทบอะไรก็จะเกิดอันนั้นมีสิ่งรุนแรงเข้ามาปุ๊บใจเราก็จะตื่นเต้น มีสิ่งดูสิ่งที่มัน น่ายินดีใจเราก็จะเกิดการปิติ มีเวลาเราโดนคนโกงหรือเอาเปรียบเราใจเราก็เกิดโทสะเกิดความโกรธ เจอผู้หญิงที่มาเย้ายวนกายเราก็เกิดราคะ พวกนี้เป็นธรรมชาตินะไม่มีใครห้ามได้เพียงแต่เราจะควบคุมมันได้ไหม ควบคุมว่ามีผู้หญิงเดินมาใกล้ๆแล้วมาทำท่าเย้ายวนเรา แล้วก็เพื่อจะไปหวังเสพสังวาส กันอย่างเงี้ยก็ถ้าใจเราก็ห้ามใจไม่ได้หรอกเพราะเราเป็นผู้ชายมันเป็นสิ่งตกกระทบเป็นธรรมชาติเราก็ต้องมีกิเลสเพื่อ มันเป็นธรรมชาติอะเป็นกิเลสอะเป็นกิเลสเป็นธรรมชาติแต่เราหักห้ามใจได้ไหมหักห้ามใจได้แต่ว่าหักห้ามใจอารมณ์อะหักห้ามไม่ได้หรอก เราก็จะไปคล้อยตามสิ่งที่มันเข้ามากระทบเราก็แล้วกัน อย่างความโลภมีใครลืมของไว้ เป็นทองหรือเป็นเงินราคาเป็นหมื่นเป็นอะไรเราก็อยากได้ก็อยากได้ใจเราอยากได้อยู่แหละแต่ว่าเราหักห้ามใจตัวเองให้ได้ว่านี่คือของเขาไม่สมควรมาเอาเป็นของเรา ผมก็ฟังธรรมะหลายเกจิอาจารย์นะหลายเกจิอาจารย์ก็ ประทับใจหลวงปู่ดู่วัดสะแกท่านสอนหลวงปู่ดู่วัดสะแกไม่ได้เทศเป็นกิจลักษณะแต่คำสอนของท่านแต่ละคำเนี่ย คนดีไม่ตีใครเนี่ยผมก็ว่าสุดๆแล้วคนดีไม่ตีใครนะถ้าใครดูคนดีก็คือจะไม่ไปโจมตีของสำนักอื่น ของคนอื่นไม่โจมตีคนอื่นอ่ะเขาดีก็ดีไปเขาชั่วก็ชั่วไป เราก็อย่าไปสนใจเราสนใจแค่ตัวเรา สนใจแค่ตัวเราอะประพฤติปฏิบัติของเราในตัวเราให้มันดีที่สุดนะแล้วก็มีคำหนึ่งของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะ แกว่าอะไรนะ ข้าไม่เคยเห็นสิ่งไหนที่สำคัญมากนอกเสียจากการสวดมนต์ภาวนา ก็คือการปฏิบัติธรรมหรือหลวงปู่บอกว่าทำงานนั่นแหละทำงานทำงาน ทำงานก็คือ รักโลภโกรธหลงเราห้ามไม่ได้แต่เราสามารถออกจากมันได้ออกจากมันได้ ผมก็ปฏิบัติธรรมโดยการ สวดมนต์ภาวนา อันนั้นมั่ง อันนี้มั่ง คาถาจักรพรรดิมั่ง ไตรสรณคมมั่ง แล้วก็ไอ้พุทโธมั่ง นะมะพะทะมั่ง แล้วแต่จังหวะที่จะสวด อะ การเข้าถึงธรรม ก็คือเราต้องทำจิตใจให้เป็นหนึ่ง เราจะใช้คำสวดคำไหนก็ไม่ว่า ใช้คำสวดคำไหนก็ไม่ว่า แต่จุดจุดเดียวก็คือมันจะต้องระงับใจเราให้ได้ ระงับใจเราไม่ให้ตกเป็นทาสของกินกามเกียรติโลภโกรธหลงเนี่ย อย่างเราทำเป็นอานาปานสติมันก็จะ ดูลมหายใจให้ลมหายใจเข้าออกเองโดยอัตโนมัติเราก็เป็นแต่เพียงผู้ดูดูลมหายใจเข้าออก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  มันจะเหมือนเป็นโลกสองโลกนะครับมันจะเหมือนเป็นโลกสองโลก โลกหนึ่งคือโลกขันธ์ห้า โลกของขันธ์ห้ามีสิ่งตกกระทบอะไรเราก็ยังมีโกรธมีโลภมีหลงเหมือนเดิม แต่ว่าอีกโลกหนึ่งก็คือโลกของธรรม คือหลวงปู่ดูบอกว่าไม่มีอะไรที่ดูเป็นสาระมากกว่าการสวดมนต์ภาวนาก็คือสวดให้จนเป็นธรรม หรือตกภวังค์ไปเลยให้ตกภวังค์ไปเลย อันถ้าสมมติว่าเรา สิ้นชีวิตไปในขณะที่เราเข้าสมาธิ หรือจิตใจเราอยู่ในขั้นขณิกะสมาธิ สมาธิขั้นต่ำๆมันจะตัดออกไปจากทางโลภโกรธหลงเขาเรียกว่า กายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย คือมันจะตัดออกไปมันจะมาอยู่ที่การมีสมาธิพอเรามีสมาธิเราจะมีอะไรมีปิติ ปิตินี่สำคัญในการทำสมาธิ สำคัญปิติเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราสิ้นชีวิตไปในขณะที่เรายังมีปิติอยู่ในสมาธิขั้นแค่ขณิกะสมาธิสมาธิขั้นต่ำๆเราก็จะเกิดไปเกิดในภพภูมิที่ ดีดีกว่านี้ต่อให้เรายังไม่ทันได้ไปถึงขั้นบรรลุ นิพพานได้เลยชีวิตเรา คือกรรมมาเป็นกรรมดีที่เวลาเราตายไปปุ๊บกรรมดีก็จะส่งให้เราไปเกิดในที่ที่มันดี ทุกวันนี้ผมก็ยัง กินเหล้ากับเพื่อนมีลูกมีเมียทำกับข้าวลูกทำนั้นมาก็โมโห เหมือนเดิมคือจิตใจก็ปกติเหมือนเดิมแต่ผมก็จะปลีกตัวมาวิเวก ในช่วงเวลาว่างว่างไปไหนเวลาไหนตอนไหนผมก็จะมา ทำสมาธิโดยการดูลมหายใจเข้าออกหรือสวดภาวนานะโมพุทธายะ สวดจนให้จิตมันนิ่งจิตมันนิ่ง เวลาเรา สิ้นชีวิตนี้ไปก็จะไปในทางที่ดีตามคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วก็ที่เราได้ปฏิบัติเองเรามองดูแล้วว่า อันนี้คือธรรม ถ้าผม ได้มีโอกาสบวชหรือออกจากชีวิตที่ทางโลกเนี่ยผมก็คงจะมุ่งมั่นปฏิบัติ อย่างเดียวอะก็จะรักษาภวังค์ภวังค์ก็คือการทำสมาธิ อยู่ตลอดเวลา คือให้ได้มากที่สุดอะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องว่าจะสำเร็จเข้านิพพานเลยนะ ไม่พูดถึงจุดนั้นเลย พูดถึงแค่ว่าเอาจิตให้เป็นสมาธิให้สงบแล้วมีปิติพอ เรื่องที่ว่าจะไปถึงขั้นนิพพานมันจะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ก็แล้วแต่เราเอาปัจจุบันให้มีความสุขแค่นั้นแหละ ทุกวันนี้ก็ยังมีกินกามเกียรติเหมือนเดิม มีโลภมีโกรธมีหลง มีการตกกระทบเนี่ยธรรมดา เจ็บไหมเจ็บ มีผู้หญิงเดินผ่าน ตาเรามองว่าเราเป็นผู้ชายมันก็ต้องมอง มีราคะใช่ไหมมีราคะ มีสิ่งมาเข้ามากระทบแบบดูรุนแรงหน่อยตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้น มีเหมือนกันทุกอย่าง ห้ามไม่ได้ห้ามไม่ได้ คือนั่นเป็นธรรมชาติ แต่สิ่งที่สำคัญเราอย่าทิ้งการภาวนา การภาวนาให้อยู่ตลอดเวลาได้ยิ่งดี คือมันไม่เป็นสมาธิก็จริงอย่างเราสวดภาวนาไอ้นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณหรือพุทโธพุทโธพุทโธอยู่คือมันเป็นการเกลี่ยจิตเกลี่ยใจนี่ใช้ธรรมะหลวงปู่ดู่สแกล้วนๆเลยนะเนี่ยเป็นการเกลี่ยจิตเกลี่ยใจดีกว่าเรามานั่งเล่นเฉยๆก็สวดมนต์ภาวนาเกลี่ยจิตเกลี่ยใจเกลี่ยจิตเกลี่ยใจไม่ให้มันขึ้นมากลงมาก ไม่ใช่ขึ้นมากลงมากคือเกลี่ยให้มันอยู่กลางๆ เราจะไม่ถลำลึกในโลกที่เขาดึงเราไปเยอะมากจนเกินไปโลกมันจะคอยดึงเราอยู่ตลอดเวลาแหละแล้วพอเกลี่ยจิตใจตอนกลางวันที่เราไปนั่นไปนี่เสร็จปุ๊บเวลามีเวลาก็เข้าสมาธิซะดับจิตดับใจให้เกิดการระงับ พอจิตใจระงับอย่างพุทโธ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 จนจิตนิ่งเกิดการระงับขึ้น เกิดระงับขึ้นมันก็จะตกภวังค์ตกภวังค์นี่คือที่สุดแล้วมันจะนิ่งอยู่ภวังค์แล้วมันจะมีปิติอยู่ข้างในอิ่มถ้าเราตายไปในช่วงนั้นแหละนั่นแหละคือจุดที่สุดแล้วแต่เราก็ไม่หวังอะไรหรอกจะไปถึงจุดไหนอะ